เรื่องราวต่อมาก็เป็นแม่ลูกคู่หนึ่งค่ะอยู่บ้านเดียวกันแต่ฝั่งลูกชายติดยาบ้างอมแงมเลยนะคะพอติดยาปุ๊บเสพยาปุ๊บก็อาละวาดทำร้ายแม่ค่ะพยายามจะขอเงินพอแม่ไม่ให้ก็ขู่แม่แม่ไม่ไหวแล้วแจ้งความจับลูกเลยตำรวจบุกมาที่บ้านเลยลูกกำลังนอนหลับสบายเลยค่ะ
ตัวพี่ เล่น นอนขายนอนไหนตัวพี่ หนักเยอะ ไม่ใช่นอนอะไรตัวยังไหนแม่ยังไหน ลุกมา ลุกขึ้นลุก
ตัวลูกชายคงรู้สึกว่าเอ๊ะฝันไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมตื่นมาเจอตำรวจเต็มบ้านเลยไม่ใช่ฝันแต่คือเรื่องจริงค่ะตำรวจสภ.บ้านบัวขาวมาจับกุมในเวีย
ค่ะ
พี่เวีย
อ๋อพี่เวีย
ไม่ใช่พี่เวียนั้นนะคะ นี่
พี่เวียสุทวี
อายุ คนนี้พี่เวียสุทวี
ค่ะ
อายุ 18 ปีเท่านั้นแหละค่ะนอนหลับอยู่บ้านชั้น 2 ตำบลสระบัวที่101นะคะตำรวจปลุกให้ตื่นสอบสวนสอบถามกันหน่อยแล้วก็ตรวจค้นในกระเป๋ากางเกงก็พบยาบ้า 5 เม็ดค่ะการจับกุมครั้งนี้ไม่ใช่ใครแล้วค่ะแม่ของนายเวียนี่แหละแจ้งความกับตำรวจนะคะบอกว่าลูกชายเมายามักจะขู่ขอเงินประจำเลยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือหนักกว่าเดิมพอไม่ได้เงินอาละวาดทำลายทรัพย์สินในบ้านเสียหายไปหลายอย่าง ในเวียพอถูกจับก็ยังงงอยู่เลยมึนทำตัวไม่ถูกพูดจาไม่รู้เรื่องนะคะตำรวจก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะก็พบว่าฉี่ม่วงจริงๆตามนั้นแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทยาบ้าไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ข้อหาเสพยานำตัวไปส่งบำบัดตามขั้นตอนกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพะเยาค่ะตำรวจสภ.จุนเข้าจับกุมนายบรรหารอายุ 46 ปีนะคะภายในบ้านพักหมู่ 10 ตำบลหงหินที่พะเยาค่ะหลังทำร้ายนางปันอายุ 72 ปีผู้เป็นแม่นี่แหละแม่นี่คือร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำบาดเจ็บรุนแรงเลยนะคะเมื่อกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายนางปันเสียชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม ตำรวจเข้าจับกุมนายบรรหารเพราะว่ามีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะมีอาการทางสมองมีพฤติกรรมก้าวร้าวคาดว่าเป็นคนลงมือทำแม่อย่างรุนแรงจนเสียชีวิตตำรวจก็นำตัวนายบรรหารส่งโรงพยาบาลตรวจอาการทางจิตแล้วก็ประสานนิติเวชชันสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตเพื่อนำมาพิจารณาแจ้งข้อหานายบรรหารลูกชายกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ